เกาะสมุยกลับมาคึกคัก เรือสำราญขนาดเล็กใหญ่จ่อคิวนำนักท่องเที่ยวทัวร์เกาะสมุยแบบ one day trip ยาวถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย มั่นใจส่งผลดีต่อการท่องเที่ยว ด้านขนส่งเร่งดำเนินการแก้ไข ปัญหารถต่างถิ่น และรถป้ายดำ วิ่งรับผู้โดยสาร ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เรือสำราญแห่เข้าเทียบท่าจำนวน แปด ลำ และในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังคงมีแผนจะเข้าเทียบท่าอีก แปด ลำ คาดจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน ซึ่งจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อำเภอเกาะสมุยได้เป็นอย่างดี ทั้งแหล่งท่องเที่ยวและร้านค้าต่างยินดี ด้านขนส่งพบปัญหารถต่างถิ่น และรถป้ายดำ วิ่งรับผู้โดยสารเกลื่อน หัวหน้าขนส่งรับพบปัญหาจริง และกำลังดำเนินการประสานผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อหาแนวทางแก้ไขต่อไป นายรัชพร ภูลสวัสดิ์ นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยกล่าวว่า การที่เรือสำราญขนาดเล็กและใหญ่จ่อคิวนำนักท่องเที่ยวทัวร์เกาะสมุยแบบ one day trip ยาวถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มั่นใจว่าจะส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวของเกาะสมุยในช่วง low season ซึ่งทำให้ผู้ประกอบการร้านอาหาร ผู้ประกอบการรถเช่า และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆบนเกาะสมุย มีเงินสะพัดเพิ่มขึ้น โดยนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในช่วงนี้ ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวประเทศออสเตรเลีย และฝั่งยุโรป ซึ่งได้เตรียมความพร้อมประสานกับตำรวจท่องเที่ยวและตำรวจน้ำ ในการช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว ที่เดินทางมายังพื้นที่อำเภอเกาะสมุย ด้านนายปณิธิผิวแดง หัวหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาอำเภอเกาะสมุยกล่าวว่า ได้รับเรื่องร้องเรียนจากสหกรณ์เดินรถเกาะสมุย กรณีรถโดยสารบัสจากต่างจังหวัด รวมถึงรถตู้ป้ายดำ เข้ามารับผู้โดยสารบนเรือสำราญ จึงได้เข้าทำการตรวจสอบ ซึ่งได้ทราบว่ารถโดยสารที่มารับผู้โดยสาร ส่วนใหญ่จะมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี และบางส่วนมาจากจังหวัดภูเก็ต เนื่องจากมีตัวแทนเอเจนซี่จากบริษัททัวร์บนเรือ ติดต่อให้จัดหารถให้ ซึ่งในขณะนี้กำลังประสานงานไปยังตัวแทน เพื่อพูดคุยหาจุดร่วม ที่จะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ไปได้ด้วยกัน โดยหลังจากนี้จะมีการปรึกษากับนายอำเภอเกาะสมุย เพื่อให้คำแนะนำเพิ่มเติม เนื่องจากตนเพิ่งเข้ารับตำแหน่งใหม่ จึงอาจไม่เข้าใจบริบทพื้นที่อำเภอเกาะสมุยเท่าที่ควร โกวิทแซ่ซอ สวทสมุย รายงาน